สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับป้าหมออีกแล้วนะคะ ป้าหมอ EP 1 วันนี้จะมาสอนการแต่งหน้าแบบ Drag Queen แบบหวานๆนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ เริ่มต้นจากการลบคิ้วก่อนนะคะ เราจะใช้กาวยูฮูค่ะ ทาเพื่อความเรียบเนียนของคิ้ว ระหว่างรอให้กาวแห้งนะคะ เราก็บำรุงผิวหน้าด้วยเอเซนส์หรืออะไรที่ท่านผู้ชมชอบก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะใช้แป้งฝุ่นค่ะ เพื่อซับความมันลดความเหนียวของกาวที่เราติดก่อนหน้านี้นะคะ และจะ filling ในส่วนที่เป็นขนคิ้วที่ไม่เรียบเนียนนะคะ ให้มันติดไปกับผิวหนังเลยค่ะ วันนี้ป้าหมอก็ใช้รองพื้นของศรีจันทร์นะคะ Enchanted นะคะ เบอร์ 202 ค่ะ ก็ลงไปนะคะ อย่าลืมปกปิดตรงไรหนวดเยอะๆนะคะ ในการแต่งแดกเราใช้เยอะนิดนึงนะคะ อย่าตกใจนะคะ มันจะดูหนามากเลย แต่เราใช้ฟองน้ำชุบน้ำช่วยกดซับส่วนเกินออกนะคะ แล้วก็ความเรียบเนียนทำให้เป็น skin เลยนะคะ เทคนิคการแต่งแดกของป้าหมอก็คือจะลงผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมก่อนนะคะ ก็จะใช้รูทนี่แหละค่ะ ลงสีปากและแก้มนะคะ ป้าหมอใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ที่มีสีเข้มกว่าสีรองพื้นสักประมาณ 5 เบอร์นะคะ เอาแบบชัดๆไปเลยค่ะ ก็ลงกรอบหน้านะคะ เพื่อความชัดเจนและความมี definition ส่วนใต้ตาเนี่ยก็เอาเบอร์ขาวที่สุดเลยนะคะ เพื่อลงที่เป็นสามเหลี่ยมบริเวณใต้ตานะคะ และบริเวณส่วนที่แสงตกกระทบค่ะ ลงในส่วนของหน้าผาก สันจมูก คาง และในส่วนของฟิลทรัมค่ะ ในส่วนของแปรงเราก็ต้องเลือกขนาดให้เหมาะสมนะคะ อย่าลืมสร้าง definition ของสันจมูกด้วยในส่วนของตรงนี้เราก็ใช้แปรงเบนนะคะ แปรงสีไหนสีนั้น อย่าลืมนะคะ มีแปรงเฉพาะตัวของแต่ละสี อย่าให้ปนกันค่ะในวันนี้ป้าหมอก็ใช้พาเลตของ NARS นะคะ ในการแต่งตาค่ะ โดยการใช้สีชมพูเนื้อๆนะคะ ในการคัดเบ้าแล้วก็ทาให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะป้าหมอก็ใช้สีชมพูที่มี shimmer นะคะ ลงเป็น blush on จากนั้นป้าหมอจะใช้สีขาวนะคะ ลงในบริเวณที่แสงตกกระทบ เช่นโหนกแก้ม สังเกตแปรงนะคะ จะใช้แปรงเล็กๆนะคะ แล้วก็พอยต์ในจุดที่แสง ตกกระทบนะคะ คราวนี้สีที่เข้มที่สุดนะคะ เราจะใช้กำหนด outline ของเส้นขอบตาบนขอบตาล่างนะคะ สังเกตว่าป้าหมอจะใช้สีอ่อนไปเข้มนะคะ อันนี้คือหลักการของการแต่งหน้าค่ะ จากนั้นใช้ลิปสีชมพูนมเย็นของสะสีในการ drop สีปากอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นเราใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบผูกเชือกสีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการวาดคิ้วทีละเส้นนะคะ ตรงช่วงหางคิ้วเราได้ทำการลบคิ้วแล้วนะคะ แต่ก็ยังใช้โครงคิ้วเดิมอยู่ ใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดเอาท์ไลน์ของตาหน่อยนะคะ เพื่อความคมชัด ดินสอเขียนคิ้วแบบนี้ซื้อมาเถอะค่ะ คุ้มมาก จากนั้นใช้ไฮไลท์แบบครีมนะคะ ในการลงที่หัวตา โหนกคิ้ว และปลายจมูกค่ะ อยากได้ปลายจมูกหยดน้ำแบบพุ่งๆใช่ไหมคะ ใช้วิธีนี้ละค่ะ จากนั้นใช้สีเขียนคิ้วที่อ่อนที่สุดนะคะ และเลือกใช้แปรงขนาดที่เหมาะสม ระบายสีจากหัวคิ้วมาที่สันจมูกเพื่อเป็น transition zone จะได้ดูเป็นธรรมชาติไม่หลอกตาค่ะ จากนั้นใช้แปรงเล็กๆนะคะ ใช้สีดำในการลงขนคิ้วนะคะ โดยการสะกิดขนคิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆวาดทีละเส้น โดยเฉพาะส่วนของตรงหัวคิ้วนะคะ เราจะใช้มาสคาร่ากันน้ำปัดขนตาช่วยปัดขนคิ้วนะคะ ถ้าอยากได้ขนคิ้วที่หนาเรียงเส้น ดูเด็กและดูเป็นธรรมชาตินะคะ ให้ใช้มาสคาร่าปัด จากนั้นใช้สีดำค่อยๆทำ smoky eye โดยเขียนชิดโคนขนตาบนและโคนขนตาล่าง จากนั้นค่อยๆฟุ้งสีขึ้นไปและวิงหางตา เก็บรายละเอียดของคิ้วโดยการใช้คอนซีลเลอร์สีขาว ค่อยๆลากตามแนวขนคิ้วบนและล่าง จากนั้น blend สีให้กลมกลืนกัน ใช้อายไลเนอร์สีดำในการตกแต่งขนคิ้วเพิ่มเติม จากนั้นใช้พู่กันอันเล็กในการกรีดอายไลเนอร์ วิ่งไปทางหางตานะคะ องศาจะกำหนดสไตล์การแต่งหน้าของเราให้ตาเราเฉี่ยว ดูตาไม่ตก อันนี้ก็สไตล์ใครสไตล์มันเลยนะคะ จากนั้นเรามาเก็บรายละเอียดของตาโดยใช้คอนซีลเลอร์สีขาวอีกนิดนึงลงบริเวณใต้ตา จากนั้นใช้แป้งผสมรองพื้นโบเต้ลัชนะคะ เบอร์ 01 ขาวที่สุดในการลงที่ jawline เพื่อความคมชัด และลงที่ใต้ตาเพื่อเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นให้เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝุ่นนะคะ จะเป็น contouring นะคะ ลงที่ jawline ค่ะ เพื่อการเก็บเหนียง จากนั้นปัดขึ้นเพื่อ blend ให้ smooth ใช้ contour สีเข้มนะคะ ในการกำหนดโหนกแก้มของเรา โดยการเขียนให้สูงกว่าโหนกแก้มจริง และสังเกตดูองศานะคะ จะชี้ขึ้น ปัดบริเวณขมับเพื่อกำหนดกรอบหน้าของเราค่ะ ทุกอย่างจะต้องเฉียงชี้ขึ้นเพื่อความโฉบเฉี่ยวของลุคนี้นะคะ จากนั้นลงแป้งผสมรองพื้นเบอร์ 02 สีกลางๆนะคะ ให้ทั่วใบหน้าเพื่อเป็นการเซตผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมทั้งหมด เวลาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแป้งแล้วจะไม่ค่อยอยู่ติดทนนะคะ ดังนั้นใช้ setting spray ที่ผสม shimmer ฉีดพรมให้ทั่วใบหน้า ดัดขนตาโดยค่อยๆดัดจากโคนกลางแล้วก็ปลายนะคะ 3 จุดจะได้งอนชี้ขึ้นไปค่ะ จากนั้นใช้ highlighter นะคะ สีขาวของ Cathy Doll นะคะ ลงบริเวณที่แสงตกกระทบอีกทีค่ะ เพื่อความปังนะคะ ใช้ลิปสีนูดของ Fresh นะคะ drop สีปากอีกนิดนึงค่ะ ติดขนตาปลอมโดยใช้แหนบช่วยนะคะ โดยวางตำแหน่งแรกที่หัวตา ให้อยู่เหนือเส้นขนตาจริง ตรงรอยพับตาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการแต่งแดรกของป้าหมอ เสร็จแล้วก็ใส่วิกติดกิฟต์นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะออกไปเฉิดฉายแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ในเพจ Krida Channel นะคะ และพบกันใหม่ในป้าหมอ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ